ตั้งแต่เวลานี้ต่อไปฝนหยุดแล้วนะครับ แล้วก็จะรำกันยาวๆ ชมกันยาวๆไปเลยนะครับ
อ้าว ยังไง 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 นะผิดเพลงนะเมื่อกี้เปิดผิดเพลงนะฮะเป็น sound ดนตรีนะเมื่อกี้นะครับ
ตาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอ องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ชมกันยาวๆไปเลยนะครับ วันนี้ครับ กดให้อีกรอบแล้วนะครับ ก็รับเอานะครับ ขอบคุณมากนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ แดดจ้าแล้วนะฝนหยุดตกใช่ครับ ฝนตกอย่างเงี้ยดีมากเลยเพราะว่าน้ำมีอาบนะ มีน้ำอาบ
อ้าวพี่เหมือนเดิมเดี๋ยวโทษดิ เอาละครับอ่ะอีกหนึ่งรอบก็ท่านอ่ะรอดูอีกหนึ่งรอบนะครับทุก สวัสดียามแลงค่ะกดให้แล้วนะคะ ดูนางรำนางรำทุกคนสวยๆนะ
กราบไหว้ องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรม
คุณแกนเม็ดนะไทยแลนด์เนาะชาแนลนะครับ ขอบคุณครับ
รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
สวัสดี30ท่านนะครับ สวัสดี30ท่านนะครับ ก็เริ่มให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ
เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่
นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับกับการรำครั้งนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ คลิปนี้ครับฝากไว้แชร์มาดาสตอรี่นะครับ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ท่านเอ๋ยอ สิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบไปแล้วนะครับสองบทเพลงเดี๋ยวจะมีคุณทองนภานะครับ สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับ สวัสดี30 ท่านนะครับ
คุณวัน จีจีนะครับ
เดี๋ยวจะมีผู้ใหญ่
รำให้กับ FC จากเชียงใหม่นะฮะ อันนี้จะไม่รวมกับการรำ100คนที่จะเริ่มต้นต่อไปนะครับผมนะฮะ อันนี้คือรำต่างหากนะครับ ส่วนรำ100คนก็ เดี๋ยวเราชมกันต่อนะฮะ
หนึ่งในนั้นมีพี่อ๋อด้วย อ่าน ไม่รู้เหมือนกันนะนี่ น่าจะมีด้วย อย่าเพิ่ง เอาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บอกอุ้ย พี่อ๋อไม่รู้อย่างงี้ ไม่รู้จริงพี่ก็ไม่รู้นี่
เดี๋ยวจะพงนะครับ รับเงินอีกแล้ว
ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะฮะ เรามารอชมการรำนะ100คนนะฮะ
เดี๋ยวจะ
ตอนนี้นางรำจาก3หมู่บ้านนะฮะ ได้เดินเที่ยวเดินทางมาแล้วนะครับ
เราไปดูบรรยากาศนางรำเดินทางมา
ไม่รู้นี่
นางรำวันนี้มา3หมู่บ้านนะครับผมนะฮะ บ้านขัวสูง บ้านกกตูม บ้านกกอก แล้วก็หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะฮะ คือรวมกันนะฮะ4เหล่าทัพนะฮะ4สายเลยทีเดียวนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ชาวบ้านมาถึงแล้วนะฮะ นี่มีทุกวงทุกวัยเลยนะฮะทุกคนนะฮะ นี่นะเห็นไหมครับ ยายเวมาไหมยายเว ยายเวมานะฮะ สวัสดีครับยายเว
แก๊งพันปี
<laughs> สาว2,000 ปี
แก๊งพันปีนะฮะมาวันนี้โอ้โหผมรอดูเยเวเลย
โอ้ยาย
<laughs>
งานนี้
เวมานะวันนี้
มาทุกวัยนะฮะวันนี้นะครับ100คนนะฮะ
ยายเวมา
โอ้แน่นอนจริงๆ
100 คนมาจากบ้านขัวสูงบ้านกกอกบ้านกกตูมแล้วก็ยูทูบเบอร์นะฮะ 4 กลุ่มเลยนะฮะ4จุด4
รู้สึกว่าตั้งแต่เขามี ระเบียบใหม่นี่นะฮะ
ที่มานะฮะ
อันนี้ยายอะไรนี่ ยายบัว อันนี้บ่
ยายบัว
ยายบัว
ยายบัวยายเวเนาะ
อ๋อยายบัวยายบัวก็มารำด้วยนะครับตอนนี้นะฮะ
ยายบัวผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน
ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านมากันหมดเลยนะฮะ
โอ้โห คนเฒ่าคนแก่ฮะ วันนี้เหรอ คนนี้รำเป็นร้อยชีวิต คนนี้รำร้อยเลยเหรอ คนที่ไหนมา โอ้โห
ยายของใครนะ อ๋อยายของน้องปาล์ม อ๋อ
อ๋อยายน้องปาม ยายบัวนี่นะ
อ๋อ
ยายบัวนี่ใช่ไหม
ยายของน้องปาล์มนะฮะ น้องปาล์มคือน้องที่ผมหยิกๆนะทุกคน
โอ
นะแก๊งจำปาที่ผมหยิกๆอันนี้คือคุณยายของน้องปาล์มนะฮะ
้ อ่ะนี่ก็อ่ะเป็นอีกหนึ่งวันครับเริ่มเห็นนางรำทยอยมาแล้ว
โอ้ FC ยายเวมาเยอะแยะเลยนะฮะ สวัสดีนะครับ ดีใจแทนเจ้าภาพด้วยนะฮะ สาธุสาธุนะครับผมนะฮะ
คุณลองกดให้แล้วนะครับอ่ะ
ถึง100 ชีวิต
ขอบคุณทุกกำลังใจของช่องมนาสตอรี่นะครับอ่ะพี่หยกนะครับ
<laughs> วันนี้คึกคักมากนะฮะ เป็นการรำจากชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกนะฮะ
ก็
มาครบเลยนะฮะ เดี๋ยวก็จะมีจากบ้านกกตูมบ้านโคสูงมาสมทบอีกนะฮะ
ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยก็จะเป็นชาวบ้านกกอก ที่เห็นเนี่ยคือจะเป็นชาวบ้านกกอกนะที่มาทั้งหมดตอนนี้มาที่ยืนอยู่ตรงนี้นะ
กกอกนะฮะที่เห็นคือตัวกกอกนะฮะตอนนี้นะคือกกอกหมดเลยนะฮะ ยายอุ่นจะรำด้วยไหมเนาะยายอุ่น ยายอุ่นก็รำด้วยนะฮะ ตอนนี้ยายอุ่นมาถึงแล้วนะฮะ
เอายายอุ่นก็รำนะครับเอายายอุ่นมาแล้วครับ
<laughs> นะฮะยายอุ่นมาแล้วนะครับยายอุ่นมาแล้วนะฮะยายอุ่นก็จะรำด้วยนะครับ นั่งรำเลยฮะยายอุ่นจะเป็นการนั่งรำนั่นเองนะฮะ
คุณจำปีสวัสดีครับแอปนาขอให้รวยๆขอบคุณครับ โอ้นะที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นชาวบ้านกกอกทั้งหมดเลยนะครับทุกคนมีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่คนหนุ่มคนสาวนะ วันนี้มาเตรียมตัวรำเพราะว่านางรำทั้งหมด 100กว่าชีวิตนะครับที่จะมารำที่ลานปู่นะครับ
โอ้วันนี้คึกคักกันนะฮะ เป็นการกระจายรายได้อย่างที่หลายท่านเคยบอกไว้เนาะ นะการจัดระเบียบการรำใหม่นะฮะทำให้มีชาวบ้านอ่ะมามีส่วนร่วมในการรำเยอะมากขึ้นนะฮะทุกวัยเลยทีเดียวนะครับ เด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะสาวน้อยสาวใหญ่นะฮะ คุณยายคุณป้าคุณย่าทั้งหลายก็มากัน เยอะเลยนะครับผมนะฮะ
คุณแม่ขอสัมภาษณ์นิดหนึ่ง คุณแม่คิดว่า
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย
สิ่งที่
ขอถ่ายนางรำใหม่หน่อยนะคะ
ได้มารำตรงเนี้ย
นางรำใหม่
มีทุกเพศ
และอีกส่วนหนึ่งคุณแม่ภูมิใจไหมที่มีรายได้
ทุกวัยนะคะ
ภูมิใจจ้าภูมิใจ
บางทีอยู่บ้านไม่ได้เอ็ดอย่างเนาะ
จ้า
แล้วอันนี้มีรำเนาะคุณแม่รู้สึกว่าแม่ของคุณแม่จะหลวมนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
มันถูกท่าไหมมันสงสัยท่า
อ๋อคุณแม่ใส่ผิดค่ะคุณแม่เปรียบข้าง
มันไม่ถูกใช่ผิดทาง ใช่ผิดแล้วบอก
ใส่ผิด
ข้างล่างขึ้นข้างบน
เอา
ถอดออกใหม่ได้
ใหม่ได้ข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ
ถอดออกใหม่ได้ไหนสั่ง
ถอดใหม่ ดีใจมาก FC
โอ้ย อันนี้ล่ะเป็นผู้เฒ่ารุ่นนั้นบ่รู้โลกหยังล่ะ
<laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับนะส่งกำลังใจมาให้กันนะครับผม
สวสว
อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะทุกคน
ปกติอยู่บ้านเนาะเลี้ยงหลานมันบอก
ชาวบ้าน
ไม่ได้เลี้ยง
กกอกมาทั้งหมดเลยนะตอนนี้
โอ้ยหายใจเลี้ยงหลานนั่นมัน
มารวมทีมกับชาวบ้านยูทูบเบอร์นะฮะ
บ่ได้การดอก
แล้วคุณแม่ก็บีบตรงนี้
แล้วก็หัวสูงเนาะ รู้สึกว่ากกตูมมีไหม
ให้แน่
นะฮะ ซ้ายมือคือยายบัวนะฮะถัดไปคือยายเวนะครับผม
เด็กถึงผู้ใหญ่นะคะวัยอายุ60ก็ยังมีนะคะ
จ้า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  อันนี้ไปส่งหน่อย
นี่นะคะ
มีตั้งแต่6 ขวบถึง80
ใช่ค่ะ
แม่รำกี่วันกี่ครั้งแล้ว
สองนี่ละสองนี่ละ
เอ๊ะนี่ใครเป็นเจ้าภาพ
จ้า
สองแล้วแล้วภูมิใจไหม
จ้า
หาเจ้าภาพไม่เจอเลยเนี่ยเจ้าภาพคนไหนครับ
ภูมิใจเลย
แม่
อยู่เพราะ
ยายลำภูมิใจ
เจ้าภาพยังไม่มาเหรอครับ
ใจจ้า
เดี๋ยวรู้สึกว่า
อุ่นมาก
นี่นะคะท่านประธาน
สวัสดียายอุ่น อาจจะได้รำไหมยาย มาลำเหรอ
ต้องรำสิ มาแล้วต้องรำ
นั่งอยู่ตรงนี้รำได้รำได้รำได้นั่งอยู่รถเข็นนี่แหละ
แมน
รำได้
นั่งรำบนรถเข็นนี่แหละยาย
นั่งอยู่รถเข็น จ้า
ครับแมน
ได้แล้วนั่งอยู่นี่ก็ได้แล้ว
ได้คือกันได้คือกัน
ได้
ขาเธอยกไม่ได้เด้อ
ยกไม่ได้ก็เอามือเอายายมือได้
นี่นะคะมาดูท่านประธานของเรานะคะ
ยกแต่มือจะยาย
ยกแข้งยกขาบ่ได้ก็บ่ได้จิบเด้
พี่เอ๋อพี่เอ๋อ
เออใช่ใช่ลดหลักอะ
นี่นะคะ
ถ้าได้เอวด้วยจะเพิ่มให้อีกเอา
ไม่ได้นานแล้วไม่ได้ออก
ต้องเอาเอวไปด้วย
ถ้าได้เอวได้เอวเอวเอวอ่อนนะจะได้เพิ่มอีกยาย
150 ถ้าจะ เป็นก็ 300ถ้าเอวได้อีกผมให้อีก300เอา
แล้วว่าชักคนเท้ากองเกาะกองเกาะ
<laughs>
เออ
ถ้าหลังมีก้อมชะโต้ยายให้แชมป์แล้ว
ยายแห้งแซ่บ
ถ้าตอนหนุ่มนะยายแซมเลยที่หนึ่งเลย
แชมป์ในการลำ
ในการรำ
โอ้ยไป
อ๋อแชมป์ในการลำ
ฟอนอัน
ฟ้อนในบ้านนะยายเนาะ แห่กันฟ้อนแห่กัน
เออ